อย่างคุณลูกเป็นไงบ้างคะพี่เดียตอนนี้
ตอนนี้เดมี่ก็เริ่มพูดเยอะค่ะ
อื
<laughs> พูดเก่งขึ้นแล้วก็เริ่มได้คำทีละแบบ3คำติดติดกันได้แล้ว
ม
สีเริ่มได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เริ่มแสบขึ้นเรื่อยๆค่ะ
เหนื่อยขึ้นแล้วใช่ไหมคะกลับมาเหนื่อยอีกครั้งหนึ่ง
เหนื่อยขึ้นเดี๋ยวว่าน่าจะแสบกว่าดีแลนค่ะ
เหรอ
แสบกว่าดีแลนแน่นอน
เออความแสบเขาวีรกรรมมีอะไรบ้างคะที่เราแบบโอ้โห
คือเดี๋ยวนี้ไม่ได้อะไรดั่งใจกรี๊ด
เหรอ
กรี๊ดล้มตึง
แล้วรับมือยังไงอ่ะพี่เดีย
เดี๋ยวว่าเป็นช่วงวัยของเขาแล้วค่ะ ก็อย่างดิแลนก็จะผ่านช่วงนั้นมา แล้วก็พอโตขึ้นมาเขาก็จะเริ่มคุยรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เดมี่ตอนนี้ขวบครึ่งเขาก็เริ่มจะแบบรู้เรื่องมากขึ้น แล้วก็ซน แล้วก็คือนิสัยก็จะห้าวๆ เพราะมีพี่ชายเป็นดิแลนอย่างเงี้ยค่ะก็นิสัยก็จะแมนๆหน่อยค่ะ
ครับ เรียกว่าบุคลิกแตกต่างกันเลยใช่ไหมครับระหว่างคนแรกกับคนที่สองสำหรับตัวพี่ลีเดียที่เลี้ยงมา
นี่แม่
ก็คือนิสัยเขาก็ไม่เหมือนกัน
ส่วนเมื่อไหร่กระดิกกระเดี้ยวเราอ่ะแม่
เพราะว่าด้วยที่เป็นผู้ชายกับผู้หญิงอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่ว่าความซนเนี่ยก็จะเป็นคนละแบบ ของดีแลนก็คือแบบเขาจะแบบสายลุยแบบชอบ
ไปทางคุณพ่อไหมครับ
กิจกรรม เดี๋ยวนี้คือพ่อกับลูกนี่ไปไหนไปด้วยกันตลอดติดกันตัวเป็นแบบปาท่องโก๋เลยค่ะ
แต่เดมี่ไปทางใครครับพี่ที่เรามองไว้
เดมี่เดมี่ก็ energy เยอะ ก็น่าจะลุยๆเหมือนกันห้าวๆเหมือนกัน คือนิสัยจะไม่คือดูอาจจะแบบว่าอุ้ยหน้าหวานขนตายาว แต่เดี๋ยวว่านิสัยเนี้ยคือแบบแมนมากห้าวมาก
ฉายแววให้เราเห็นหรือยังคะว่า
แน่นอนคือตอนนี้เห็นเลยว่าแบบเขาจะต้องออกมาห้าวห้าวมากๆ
อ๋อคิดว่าจะต้องร้องเพลงเหมือนคุณแม่
ที่ว่าดีแลนน่ะออกเห็นแววว่าเขาชอบเพลง คือเวลาเปิดเพลงมาก็คือจะเต้น แล้วก็เขาชอบเอาแบบเมโลดี้เดิมมาเปลี่ยนเนื้อของเขาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีของเดมี่ก็มีบ้างคือแบบส่ายหัวตามเพลงเนี่ยมียังมีให้เห็นอยู่
ครับ เห็นมีไปให้คุณหมอมาดูแล้วใช่ไหมครับว่าพรสวรรค์ของลูกเราเป็นด้านไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยพี่
อะไรนะคะ
มีไปตรวจ
ตรวจ DNA ที่เขาจะแบบดูเรื่อง
อ๋อ ใช่ใช่ค่ะก็มีไปดูแล้วเหมือนกันคืออย่างของเดมี่เขาบอกว่าสิ่งที่แบบ
ทักษะ
โดดเด่นที่สุดคือ energy เป็นคนที่มีพลังเยอะมาก เพราะฉะนั้นกีฬาอะไรที่แบบว่า power เยอะๆอะไรเงี้ยพี่แม่ก็บอกว่าเดี๋ยวจะจับไปเป็นนักมวย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็จะมีแบบ power มี energy เยอะ ส่วนดีแลนก็มีทักษะในเรื่องของภาษา คือตอนนี้เขา4ขวบจะ5ขวบเขาพูดได้2ภาษาก็ทั้งไทยทั้งอังกฤษอะไรเงี้ยก็ฉายแววว่าเอออาจจะแบบเป็นคนที่พูดเก่งหรือว่าไปเป็นพิธีกรเหมือน daddy เขาอะไรเงี้ยลองดูค่ะ
เออ ก็คือค่อนข้างชัดเจนทั้งสองคนเลยตอนนี้
ก็เห็นแววเขาอะนะคะ ก็เดี๋ยวต้องดูอีกทีว่าเขาชอบอะไรแล้วก็ค่อยส่งเสริมเขาไปในทางนั้นค่ะ
เออแล้วคุณสามีเป็นไงบ้างคะตอนนี้ค่ะพี่เดียขา
ตอนนี้ก็โอเคค่ะ ก็ติดลูก
เออ
<laughs> ตอนนี้ก็คือตั้งแต่คบกันแรก ๆ ก็ไม่คิดว่าเขาจะเป็นคุณพ่อแบบอย่างนี้อ่ะคือแบบว่าคือไม่อายแล้วก็พร้อมมาก
เออ
hands on มาก แล้วก็เป็นคนไปรับไปส่งลูกตลอด เป็นคนพาลูกไปทำกิจกรรมต่างๆอะไรเงี้ยก็คือเขา enjoy แล้วก็happy ในการเลี้ยงลูกค่ะ
อย่างพี่แมทนี่เรายกให้เป็นแบบว่า Family Man เลยไหมคะ
ก็ Family Man นะ คือตอน
อืม
คบกันตั้งแต่แบบเดียอายุ 18อะจนถึงตอนนี้ก็คือจากวันนั้นถึงวันนี้คือก็เปลี่ยนนะ
อืม
เพราะเราก็ไม่คิดว่าเขาจะเป็น Family Man แล้วก็ดูแลลูกช่วยเราได้อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้คือเออคือ เอาดีแลนไปเลี้ยงเป็นคนละคนไปได้เลย แล้วก็แบบป้อนข้าวลูกส่งลูกเลี้ยงลูกอาบน้ำคือทำได้ทุกอย่างก็
เออ
เรียกว่าพี่ลีเดียไปไหนก็สามารถพี่แม็กเอาอยู่คนเดียว
เยี่ยม พี่แมทเอาอยู่พี่แมทเอาอยู่เอาดีแลนไปได้เลย
ครับ เห็นว่าเพิ่งผ่านครบรอบแต่งงานไปด้วยครับเป็นไงบ้าง
เออ
ค่ะก็ครบรอบแต่งงาน 6 ปี ปีที่แล้วนี่อยู่ในโรงพยาบาลคนละโรงพยาบาล ปีนี้ก็ดีใจ <laughs> ไม่อยู่ใน situation นั้นนะคะ ก็ครบรอบวันที่เข้าโรงพยาบาลเป็นโควิด -19 1 ปีพอดีอย่างนี้ค่ะ
ครบ1 ปี โควิดด้วย
มีมัน remind ยังไงบ้างคะพี่เดียเพราะปีที่แล้วเหมือนเจอแบบจุดที่แบบหนักที่สุดมาอะไรเงี้ย
หนักมากก็รู้สึกดีใจที่เรารอดอีก1 ปี <laughs> ก็คือพอนึกย้อนกลับไปในวันนั้นก็แบบเราผ่านจุดนั้นมาอะไรเงี้ย อย่างเช้าวันนั้นที่แบบเราต้องเข้าโรงพยาบาล แล้วก็ต้องลาคุณพ่อคุณแม่ลาลูก แล้วก็ไปตอนนั้นคือแบบสับสนมาก แล้วก็ผ่านมาได้ถึงปีนี้ทุกอย่างก็พลิกกลับมา แล้วก็รู้ว่าแบบ ชีวิตเรามันไม่แน่นอนเนาะ มันมีอะไรที่มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา แล้วก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าใช้ชีวิตให้แบบคุ้มค่าให้สุดที่สุด แล้วก็มีความสุขกับคนที่ สำคัญในชีวิตเราให้มากที่สุดค่ะ
ครับชีวิตเปลี่ยนแปลงไปเยอะขนาดไหนครับสำหรับมันครบรอบ1 ปีด้วยที่ผ่านมา
เปลี่ยนแปลงจริงๆมันก็เรื่องชีวิตอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงแบบเยอะ คือการใช้ชีวิตก็อาจจะเปลี่ยนในเรื่องของแบบ เราใช้เวลากับอะไร อะไรสำคัญในชีวิตเราจะเห็นมันมองเห็นชัดขึ้นว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สิ่งเล็กๆที่เราเคยมองข้าม เดี๋ยวนี้เราก็รู้สึกว่า อย่าเขาเรียกว่า take for granted ก็คือแบบอย่ามองข้ามสิ่งเหล่านั้นนะสิ่งเล็กๆ อย่างเช่นแค่แบบออกไปได้อากาศดีๆอย่างเงี้ยก็เป็นอะไรที่ในโรงพยาบาลไม่มีนะอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า appreciate สิ่งเหล่านั้นมากขึ้น
ปีที่แล้วอยู่ฉลองที่โรงพยาบาล
อ๋อ เพลงนั้นน่ะคือพี่แมทเขาชอบมากแล้วเขาก็บอกกับเราไว้แบบนานมากเกือบ10 ปีแล้วว่าแบบชอบมากอยากให้เดีย cover เพลงนี้จังเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ บังเอิญว่าช่วงก่อนหน้านี้ไม่นานเนี่ยได้ไปทานข้าวกับพี่บีพีรพัฒน์เขาก็บอกทำไมเดียไม่ทำให้เขาล่ะง่ายๆก็ได้เปียโนหรือกีตาร์ตัวเดียวอะไรเงี้ยแต่พอทำไปทำมาคือเข้าสตูดิโอพี่บีพีรพัฒน์มาจริงจังมากพี่บีพีรพัฒน์มาคอรัสให้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ทำเป็นเพลงไปเลยแล้วก็คุยกับคุณวิทูลที่เป็นเจ้าของเพลงเขาก็บอกว่าเดียปล่อยเป็นซิงเกิลไปเลยเป็นเวอร์ชั่นใหม่ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำเป็นเรื่องเป็นราว
จริงจังไปเลย
กระแสตอบรับเป็นไงบ้าง
<laughs> ดีค่ะดีก็พี่แมทก็ happy มากคือเขาอยากฟังเวอร์ชันที่เราร้องนานนานมากค่ะ
ครับแล้ว6 ปีไปฉลองอะไรกันที่ไหนไหม
วันนั้นก็ไปเป็น staycation ค่ะก็พาลูกๆไปแล้วก็ไปอยู่ที่โรงแรมพลาซ่าที่นี่ก็เหมือนไปฉลองไปทานข้าวแล้วก็พาเด็กๆไปว่ายน้ำไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปีที่6นี้มีอะไรพิเศษไหมคะมีของอะไรเป็นชิ้นเป็นอันไหมคะพี่เดีย
ของไม่ใช่เป็นอันไม่มีแต่แบบแค่ไปใช้เวลาด้วยกันอะไรอย่าง งี้มากกว่า <laughs> ใช่ค่ะ
take time เฉยๆ เออ
ก็นี่แหละก็มีเพลงนี้แหละที่เอาไปแบบไปเปิดแล้วก็เซอร์ไพรส์ก็คือจับพี่แมทปิดตาแล้วก็บอกเนี่ยมีของขวัญให้นะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เขาแล้วเขาก็เราก็เปิดไปจอทีวีแล้วให้เขาแบบให้เขาดูอะไรเงี้ยเขาก็ตื่นเต้นเหมือนเด็กเลยอะแบบนั่งยิ้มแป้นอยู่หน้าทีวีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ react ก็คือแบบว่าเกินคาดไหมคะ
ก็มีถ่ายไว้เดี๋ยวเอามาไว้ให้ดูใน EP เรา
เออใน YouTube เราเนาะ
คือ ใช่ใน YouTube เราก็คือเราก็ตั้งกล้องไว้ประมาณ 3-4 ตัว แล้วเราก็ค่อยแบบเปิดว่าเออมีของขวัญมาให้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เพลงเพราะว่าเขาก็คงไม่คิดว่าเราจะมาทำเป็นเรื่องเป็นราวขนาดนี้ แล้วก็เข้าสตูดิโอมีโปรดิวเซอร์มีพี่บีอะไรขนาดนี้ค่ะ
อืม
เห็นพี่แม็กไปออกทุกรายการเขาก็บอกว่าจะทำให้พี่ลีเดียใจอ่อนให้ได้อยากมีน้องอีกคน
เออ
อ๋อ
อ๋อยังไง
เขายังพูดอยู่ทุกวัน
เออ
<laughs> ก็เจก็รู้สึกว่าเออเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ว่าตอนนี้ยังเหนื่อยอยู่เลยอะไรเงี้ย
ก็ยังไม่ใจอ่อนหรอคะพี่
ยัง
เขาลบเล้าเรายังไงบ้างพี่เดียมีข้อเสนออะไรบ้างไหมช่วงนี้พักหลัง
เรียกว่าเขาก็เหมือนดูแลดีแลนแบบ
เออ
ทุกขั้นตอนเลยเขาบอกเห็นไหมเขาช่วยเลี้ยงลูกได้มีอีกคนนึงเดียก็จะไม่เหนื่อยเขาก็บอกว่าเนี่ย
เออ
ก่อน2 ขวบอะเดียต้องดูแล เพราะว่าเขาให้นมลูกไม่ได้แต่ว่าหลัง2
เออ
ขวบเนี่ยจัดมาเลยเดี๋ยวเลี้ยงเองอะไรอย่างงี้
เออตอนนี้อยู่
ค่ะ
ในขั้นตอนการพิจารณา
ฟังแล้วเคลิ้มไหมคะ
เจรจาเจรจา
ตอนนี้ยังค่ะตอนนี้ยังเรารู้สึกว่าเราเพิ่งได้แบบชีวิตกลับมาเรา
อ๋อ อ๋อ
อืม
เพิ่งแบบเพิ่งโอเคเดมี่เริ่มเดินได้เริ่มแบบกินข้าวไม่ต้องแบบมานั่งปั่นทำอาหารให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สบายขึ้นเพิ่งแบบได้หายใจเอง
อืม
อีกสักแป๊บ
ยังเนาะ
แปลว่ายังไม่แบบว่าปิดโอกาส
ไม่ถึงขั้นปิดอู่ใช่ไหม
<laughs> พี่หน่อย
สงสารน้องหนูหน่อยสิ
มันเหนื่อย
มันเหนื่อยเนาะเขาเป็นแม่ แต่ว่าไม่ยื่นคำขาดใช่ไหมคะพี่เดียหรือว่าเราก็ยังสับสนอยู่
ค่ะ
งงนาง
คือตอนนี้บอกว่ายังไม่อยากมีแต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ไม่ใช่ตอนนี้
เออ เออ
ค่ะ
ต้องส่งท่านทูตมาเจรจาก่อน
อ่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่
ขอบคุณค่ะ